สวัสดีค่ะโบ momybowy ค่ะวันนี้นะคะโบก็จะมาตอบคำถามของสาวๆหลายๆคนนะคะที่มักจะถามว่าโบมีวิธีการดูแลผิวพรรณของโบยังไงนะคะโดยเฉพาะบริเวณผิวหน้าค่ะวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะการดูแลผิวในแบบฉบับของโบเองค่ะไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่าเนาะแต่ว่าโบก็ใช้วิธีนี้ในการดูแลผิวของโบมาตลอดนะคะเดี๋ยวเรามาตามดูค่ะว่าโบจะเริ่มด้วยอะไรก่อนอย่างแรกนะคะก็ต้องเป็นการคลีนหน้าค่ะ เริ่มต้นโบก็จะเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะด้วย eye remover ค่ะโดยใช้สำลีนะคะสำลีโบจะใช้เป็นแบบรีดเรียบด้านข้างนะคะเพราะโบรู้สึกว่ามันใช้ดีกว่าแบบไม่รีดอ่ะเดี๋ยวพอโดนน้ำพวก eye remover หรืออะไรแล้วมันจะ กระจายมันจะแบบว่าเป็นขุยๆไม่ชอบก็เลยชอบแบบรีดมากกว่าแล้วโบก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ eye remover ของ Maybelline ค่ะอันนี้มันเป็นขวดใหญ่มากเห็นไหมทุกทีเนี่ยแต่ก่อนมันมีแค่ขวดขวดประมาณไซส์นี้ไม่แน่ใจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร หรืออะไรเนี่ยแล้วก็เป็นไซส์เล็กที่ไว้พกพาสะดวกเนาะทีนี้พอทำออกมาขวดใหญ่มีความสุขมากแบบเพราะว่าซื้อบ่อยมากไง นี่ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เขย่าให้มัน ให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็ นี้ ก็จะได้แผ่นนี้ออกมานะคะเริ่มแรกค่ะ ขยับนิดนึง โบก็จะแปะไว้ที่ตาโบ นะคะโบก็จะนับไปเรื่อยๆหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบค่ะโดยเฉพาะวันที่แต่งหน้าหนักๆนะคะก็จะแปะไว้นานนิดนึงให้มันตัวน้ำยาของ Eye Remover มันเข้าไป ช่วยในเอ่อไปช่วยสลายพวกเจลไลเนอร์อายไลเนอร์กาวติดขนตาปลอมนู่นนี่ให้ออกให้มันย่อยให้มันยุ่ยมากที่สุดจากนั้นโบก็จะปาดลงนะคะ นี่ นะคะโบจะโบจะพยายามให้มันปาดลงจะไม่ค่อยแบบถูๆแบบนี้เนาะเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับทำให้หนังตาย่นได้ นี่เสร็จแล้วโบก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทำต่อ อ่ะอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆก่อน จากนั้นนะคะเราจะสังเกตว่า มันก็จะยังมีพวกอายไลเนอร์ติดอยู่บ้างแล้วก็มาสคาร่า จากตัวนี้ตรงนี้มันยังสะอาดอยู่โบก็จะพับ พับเป็นมุมแหลม โบก็จะเกลี่ยค่ะ
ถ้ามีกระจกมันจะ สะดวกสำหรับโบมากกว่านะ แต่อันนี้เดี๋ยวโบให้ดูคร่าวๆว่า โบจะเกลี่ยประมาณอย่างนี้นะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน อาจจะพับอีกด้านหนึ่งที่ คือด้านริมขอบมันจะไม่ค่อยเลอะไอตัวมัสคาร่าหรืออายแชโดว์ที่เราทำไว้ โบก็จะอย่างนี้ นี่ก็ปาดลง แล้วก็เขี่ย โอเค นี้ก็จะใช้อีกแผ่นหนึ่ง นี่นะคะ ทีนี้ในส่วนของมัสคาร่าที่มัน บางอย่างออกง่ายบางอย่างออกยาก โบจะจะพับ ครึ่งหนึ่ง แหนบไว้ข้างใต้ใต้ขนตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็หลับตาลง แล้วก็ถูค่ะ ถูลงนะคะไม่ใช่ถูอย่างนี้นะคือคือโบก็ถู อ่ะนิดนึง ม้วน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 ให้มัสคาร่าเนี้ยนะคะ มันมาติดตรงข้างตรงสำลีแทน อันนี้คือคือ ไม่อยากคือมันมันจะอาจจะช่วยในเรื่องของหนังทำให้หนังตามันไม่ไม่เหี่ยวไวขึ้นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับหนังตามันมากเราจะ ดูเรื่องของ มัสคาร่ามากกว่านะคะ แล้วโบก็จะเนี้ยค่ะ ไม่มีกระจกมองไม่เห็น <laughs> โอเคประมาณนี้คือ ถ้าทำที่หน้ากระจกมันจะเห็นชัดและสะอาดกว่านี้นี่คือแบบโบทำให้ดูว่าประมาณนี้ว่าที่โบปกติโบจะเช็ดหน้าจะออกประมาณนี้นะ อืม แล้วก็จะพับมุมต่างๆอะค่ะ ใช้มุมให้เป็นประโยชน์ อืม โอเค ด้านนี้เสร็จแล้วก็จะทำแบบเดิมกับอีกด้านหนึ่งนะ ค่ะหลังจากที่โบทำความสะอาดรอบดวงตาเรียบร้อยแล้วนะถ้าหากเป็นวันที่แบบแต่งหน้าหนักมากๆโบก็จะใช้สำลีเยอะกว่านี้เพื่อให้ ให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันเช็ดมันออกมาหมดจริงๆอะไรเงี้ยมันไม่ไม่มีสิ่งสกปรกค้างอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่แน่นะว่ามันจะ หมดจริงไหมเราก็ต้องรอบที่สอง สิ่งที่โบจะใช้เช็ดหน้าโบอีกรอบนึงก็คือตัวนี้ค่ะ cleansing water ของ Bioderma ชอบมากและใช้แล้วมันรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ แล้วมันก็เช็ดสะอาดด้วยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของอายไลเนอร์กับโดยเฉพาะมัสคาร่ามันมันจะยังเช็ดไม่ได้ออกหมดมันต้องใช้อายรีมูฟที่เป็นสำหรับโบชอบ oil แบบของ Maybelline เมื่อกี้นะมันก็จะเช็ดออกได้สะอาดกว่านะแต่อันนี้มันจะเช็ดในส่วนของ เอ่ออายแชโดว์อ่า blush on หรือว่า makeup ส่วนอื่นๆได้มัสคาร่ามันอาจจะได้นิดนึงอะไรอย่างนี้ โบก็เทให้ชุ่มๆแล้วก็เช็ดไปทั่วใบหน้า คือมันจะให้ความรู้สึกเย็นๆอะโบรู้สึกชอบมากเลย แล้วก็ปาดข้างค่ะ อ่ะ ตาซ้ำ นี่คือส่วนที่เราโดน เช็ดจนกว่าแบบสำลีมัน ไม่ไม่มีพวกอ่ารองพื้นอายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกสะอาดตอนของการใช้ตัวนี้ค่ะ
ในขั้น
เป็น cleansing oil อันนี้ของซาวาซูนะ อันนี้ก็คือใช้หมุนเวียนไปเรื่อยๆโบจะชอบใช้ oil ในการล้างหน้าก่อน แล้วโบจะตามไปด้วย step อื่น ก็คือจะใช้ oil เนี่ย ในการล้างหน้าโดยโบก็ จะเป็น oil แบบผสมพอพอโดนน้ำเป็นน้ำนม หรือว่าไม่ต้องเป็นน้ำนมก็ได้ คือโบได้หมดอะขอให้เป็น oil แล้วแบบเวลานวดคลึงแล้วมันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายนิดนึงบางทีเหมือนกับเราก็นวดหน้าของเราไปในตัวเนาะ นี่ oil ของเขาจะมีหัวล็อก มันจะมีหัวล็อกอะล็อกอันนี้กดไม่ได้ อืมอันเนี้ย oil ของซาวาซูก็จะแบบเนี้ย ก็เป็น oil เหมือนปกติแต่กลิ่นแบบกลิ่นหอมอะหอมแบบพูดไม่ถูก มันเหมือนผสมสมนิดนึงแต่แบบมันสบายมากเลย อ่าเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เป็น oil นะคะ โบก็จะ ลงไปเลย แล้วก็นวดไป ใช้สองนิ้ว บางทีเราก็อยากจะนวดแบบ เอ๊ะเขาก็นวดกันอย่างนี้นะ แต่ด้วยแบบ <laughs> เวลาเราก็จะแบบว่ามีจำกัด เราก็ได้เท่าที่ได้นะ กลิ่นหอมอะ ชอบแบบเนี้ย สดชื่นนะคะ คลุมไปเสร็จแล้วปุ๊บ พอเราโดนน้ำ คลุมไป ไอตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมค่ะฮะ อ่า ว้าเราจะปาดเหงื่อทำไม <laughs> น้ำมันย้อยนะ โอเค อ่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ล้างหน้าตามขั้นตอนปกตินะ เดี๋ยวไปล้างก่อน โอเค หลังจากที่ล้างหน้าโดยใช้ oil ไปแล้ว โบก็จะมา step สุดท้ายของการล้างหน้าของโบ โบจะใช้เป็น จะเป็นโฟมหรือเป็นเจลก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะตอนนั้นฉันมีอะไรฉันก็ใช้ อันไหนหมดฉันก็เปลี่ยนไปอันอื่นหมุนไปวนไปเรื่อยๆ แต่มีอันนึงที่โบขอแนะนำแล้วโบก็คือแบบ ตัวโกก็ชอบ แล้วตัวโกก็เป็นคนแนะนำให้โบใช้ โบก็แบบเฮ้ยลองใช้แล้วมันเจ๋งมากนั่นคือ นี่ อ่านว่าอะไรวะ <laughs> Curl หรือ Kill Kill มั้ง ที่เป็นเจล เป็น Ultra Facial Cleanser ลักษณะเป็นเจลค่ะ ตัวนี้ใช้แล้วหน้านุ่มมาก นี่ อ่า เป็นเจลอย่างนี้นะ แต่เวลาใช้แบบเราอาจจะรู้สึกแบบ โบก็ถูไปเลย ไม่รู้ตีฟองไหมอะแต่เราไม่ตีเราก็ถูไปเลย ใช้เจลค่ะ อันนี้ก็วนไปเหมือนกัน ไม่แสบตา นะคะ จริงๆจริงๆสภาพปกติโบจะลงคอด้วยนะแต่ ในห้องนอนมัน <laughs> มันจะเยิ้มไปนิดนึงแล้วเอาเอาถูหน้าให้ดูก่อนจริงๆมันเราก็ต้องทำความสะอาดคอด้วยป่ะเพราะเราก็ไม่ได้ลงเมคอัพแค่หน้าไงเราเราก็ลงตรงคอด้วยเพื่อให้มันเข้ากันใช่ไหมเราก็ต้องล้างคอด้วยนะคะ อืม แล้วเราก็ล้างหน้า อืมแล้วโบก็จะซับหน้าค่ะ หลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าเวลาซับเช็ดหน้าควรจะซับซับคือไม่ปาดปาดปาดเนี่ยมันเดี๋ยวมันเป็นริ้วรอยเนาะแต่ลูกตอนนี้ก็เพชรคะซับหน้าลูกอย่าปาดบอพอบอสกำลังปาดหยุดอยู่นี่ซับลูกซับผู้ชายก็ไม่เว้นเดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะคะ อืมเห็นไหม จะเห็นไหมนะ คือ หน้ามันนุ่มอ่ะชอบอ่ะหลังใช้มันเห็นผลเลยค่ะ โอเคหลังจากที่เรา cleansing เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการบำรุงผิวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะของโบก็คือการลงโทนเนอร์ แต่โบเป็นคนแบบ ปะทองอะ บางวันลงบางวันไม่ลง <laughs> จะโดนด่าไหมอะเอ้ยสภาพปกติคือปลาทอง บางวันกินยาบางวันไม่กินยายาบำรุงอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยฉันก็อยากต่อเนื่องนะแต่ฉันไม่เคย ใช้ตัวนี้ค่ะของ Origin ค่ะดร. Andrew Weil for Origin นี่ดร. Andrew Weil เป็นคนที่คิดค้น ส่วนผสมการผลิตของ Origin นะคะซึ่งเป็นเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ดีๆของ Origin ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็นตัว Mega Mushroom Skin Relief ตัวนี้ เป็นโลชั่นโทนโทนเนอร์นั่นแหละโทนิก มันก็จะเป็นน้ำน้ำเนี้ย นะคะแล้วโบก็ตบตบตบไปเรื่อยๆ ตบแรงไปไหมอะ <laughs> ตบเบาๆก็พอ อืม อืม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  ซึมแล้วรู้สึกแบบหน้าแบบ รู้สึกดีกับกับหน้าตัวเองมากมันสบาย หลังจากนั้น โบก็จะลงตัวนี้ค่ะ Skin Illuminating Serum จริงๆอ่ะมันมีเป็นเป็นเป็นเซตของเขานะจะเป็นตัวสีเขียวเขียวแก่แบบนี้แหละแต่ว่าใช้หมดแล้วไงก็แต่เรามีตัวนี้โบก็มาใช้ด้วยกัน ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น Skin Illuminating Serum นะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของมันเป็นส่วนในส่วนของ brightening อะค่ะทำให้หน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำริ้วรอยอย่างเงี้ยเพราะว่าโบเป็นคนมีกระคือ ทางไหนที่สามารถ <laughs> มันมันเหมือนจิตหลอนเรานิดนึงแบบว่าเฮ้ยถ้าอันไหน brightening อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันก็อาจจะช่วยเราบ้างนะอะไรอย่างงี้ก็ใช้ก็ใช้ไปค่ะ <laughs> ล็อกเหมือนกันนะคะมีหัวล็อกอืม เนี่ย ลักษณะมันก็จะเป็น ครีมครีมแบบนี้ นะ เนี่ย อืม แล้วก็ ทาลงให้มันซึมลงไปค่ะ เสียงนี้คือเสียงก่อสร้างข้างหลังบ้านเห็นใจกันเถิด ชีวิตเศร้าเมื่อไหร่มันจะเสร็จ โอเคค่ะ ซึมเร็วมากค่ะตัวนี้รู้คือตัวเซรั่มอะส่วนใหญ่เซรั่มมันก็ซึมเร็วอยู่แล้วเนาะแต่ตัวนี้ก็ซึมเร็วแล้วก็ กลิ่นหอมอ่อนๆชอบแบบทาครีมที่มันหอมๆนะเอ้ยคือโบทาได้ทั้งครีมที่แบบไม่มีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นแต่ว่าถ้ามีกลิ่นมันก็ชอบมากกว่าไหมมันดูแบบผ่อนคลายด้วยยิ่งเป็นแบบกลิ่นแบบสมุนไพรจากนั้น โบก็จะลงตัวนี้ค่ะ นี่ เอ้ยตัวนี้ก่อนสิ sorry The Face Shop ตัวนี้ได้มาก็เลยแบบเฮ้ยลองใช้แล้วมันก็เอ้ยโอเคเลยอะแล้วมันเป็นส่วนของ anti aging ด้วยเพราะว่าอายุอานามเราก็ร่วงโรยมาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ควรต้องใช้ในส่วนที่เป็น anti aging บ้างอะไรบ้างนะคะตัวนี้เป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นลายของที่เรียกว่า The Therapy เป็น anti aging formula ค่ะซึ่งมันจะมาคู่กับตัวตัวนี้ค่ะเป็น ครีม อันนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเซรั่มเหมือนกัน อืมนะ ของเขาก็จะอย่างนี้ จะเห็นไหมนะ จะเป็นเป็นใสๆนวลๆนะคะ มันมีเหมือนส่วนของน้ำมันมะกอกด้วยมีส่วนที่ช่วยในเรื่องมีสารที่ช่วยเขาเรียกอะไรนะให้เอ่อเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะเป็นลายของ anti aging จริงๆค่ะโบก็เลยเอามาใช้ทับลงไปค่ะ ทางใดที่ฉัน จะต้องสวย ลงหมดค่ะ อันนี้ก็หอมเช่นเดียวกันอันนี้หอมมาก นี่ นี่ ผิวหน้าของเรา เคยไปเวิร์กช็อป Origin เขาบอกว่า การที่เราจะนวดวนออกวนเข้าเนี่ยไม่ไม่มีผลมันมีผลตรงที่น้ำหนักมือที่เราลงแม้เราจะลงเข้าแต่เราก็แบบแค่เนี้ยเขาบอกบางทีก็แตะๆรอบดวงตาก็พอแต่ชอบเผลอรูปว่ะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะหลายๆท่านเขาก็จะบอกว่าแตะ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 รอบดวงตามันจะได้ไม่พอน้ำหนักมือเราถึงแม้จะเป็นนิ้วนางที่เบาที่สุดก็ตามแต่ถ้ากดไปบ่อยๆอ่ะลูบไปบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดริ้วรอยได้นะเราก็ใช้แตะเอาแล้วส่วนหน้าเราก็นวดขึ้น อืม นี่ อืม แล้วก็อย่าลืมคอนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ในส่วนของเป็น The Therapy ที่เป็นครีมด้วยจริงๆมันมีช้อนมาให้นะใช้จะหมดแล้วแต่ว่าช้อนหายอะล่าสุดหายไปไหนไม่รู้โบเลยใช้สำลีแงะเอาแทนอนาถจิต อืมอือฮึ นี่ค่ะ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ครีมกับความเหมือนกันจะค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ปาดเข้าไปค่ะ นะ อืมคอ แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นมาก ยังค่ะขั้นตอนเราเยอะมาก บางทีง่วงๆก็แบบขี้เกียจนะแต่บางทีมันทำเป็น step จนชินอะ อันนี้อันนี้หยุดไว้ก่อนนะคือทั้งเช้าและเย็นโบจะใช้อันนี้และแต่ถ้าเป็นตอนเช้าโบจะใช้ ตามด้วยกันแดดแล้วก็ค่อยแต่งหน้าแต่งตาอะไรกันไป โบปลื้มตัวนี้มากค่ะ Garnier ยู วี Complete ตัวนี้เนี่ยมันจะเนื้อเป็นสีสีเบจนะมันมีหลายมันเหมือนจะมีสีขาวกับสีเบจนะแต่โบชอบสีเบจอะ แม้ว่าจะเบจนะโบว่ามันใช้กับทุกทุกสีผิวได้เพราะว่ามัน มันเบจกลืนอะ มันเบจกลืนไปกับสีเราเงี้ย นะ อ่ะโอเคเราทาครึ่งหน้า เพราะอีกครึ่งหน้าเดี๋ยวโบจะใช้ในตอนกลางคืนทาให้ค่ะเดี๋ยวจะงงกัน โอเคนะ สีขวาคือ ช่วงเช้านะคะ step ต่อไปหลังจากที่ลงเมื่อกี้นี้ กันแดดโอเคนะโอเคในส่วนของตอนกลางคืนนะคะโบก็จะมีลงตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ Origin High Potency Night Amin ค่ะตัวนี้เนี่ยหลายๆคนชอบมากแล้วโบก็ชอบมากด้วยเช่นกันนะคะตัวนี้พอลงแล้วมันรู้สึกแบบหน้ามัน fresh มันสดชื่นนะทาตอนกลางคืนโบจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะชื่อก็บอก Night Amin นะพอพอเช้าขึ้นมามันรู้สึกแบบ ผิวมันดูฟูมันดูแบบมันดูเต็มอะแล้วแบบรู้สึกดีกับเขาเลย กลิ่นก็หอมด้วยนี่ นะคะ นี่นะคะโบก็ ทาลงไป อย่าลืมนะ นี่ อย่าลืมคอ ค่ะ และ สุดท้ายและไม่ท้ายสุดโบลงตัวนี้เลย เป็น sleeping mask ค่ะ ก็โบเหมือนจะไม่ได้ใช้ทุกวันนะบางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ใช้แต่มันเป็น sleeping mask จริงเขาว่าใช้ทุกวันได้ของตัวอ่ะเปิดฝาแล้ว Heaven เนื่องจาก ไปนวดหน้าของเขาเขาเชิญไปนวดหน้าค่ะแล้วแบบ ของ เป็นนวดหน้าของ Heaven นะคะน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการนวดหน้าจากอังกฤษที่ชื่อชื่ออะไรนะเดโบราล่ะค่ะซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนคิดค้นแล้วก็วิธีการนวดสัมผัสนะคะซึ่งเขาก็เคยแบบ เขาเรียกอะไรนะเข้าไปถวายการรับใช้ของเจ้าหญิงเคทด้วยอะไรเงี้ยเซเลบดังๆอะไรเงี้ยวิกตอเรียเบคแฮมอะไรก็ใช้บริการเขาแล้วก็แบบเฮ้ยเรามีโอกาสได้ลองก็แบบเออเขานวดหน้าดีมากก็เลยแบบเออแล้วเขาก็ให้ผลิตภัณฑ์มาลองใช้แล้วแบบเฮ้ยตัวนี้แบบตื่นมาหน้าก็นุ่มเหมือนกัน นี่เลยตัว Heaven ของเขาจะเป็นลักษณะเป็น Bee Venom Mask ก็คือเป็นพิษผึ้งนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาเขาก็จะมีการสกัดสารจากพิษผึ้งนะคะโดยที่พิษผึ้งเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยนะคะรูขุมขนช่วยกระชับรูขุมขนริ้วรอยช่วยให้ตื้นขึ้นค่ะตัวนี้โบก็เลยจะใช้ตัวนี้ในการ มาร์กหน้าเป็น sleeping mask นอนไปเลยบางคนก็อาจจะเช็ดก็ได้แต่โบนอนไปเลย ง่วงแล้ว <laughs> ก็เลยนอนไปเลยดีกว่านะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยกลิ่นเขาจะแบบ นิดนึงอ่ะหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบถ้าคนได้ดมอาจจะรู้สึกนิดนึงแต่ว่าแต่ว่ามันใช้ดีก็โอเค <laughs> โบก็โบก็ทา มันไม่ได้เหม็นนะแต่ว่ามันพูดไม่ถูกค่ะมันไม่ใช่กลิ่นแบบกลิ่นดอกไม้ไง อืม แต่ใช้แล้วดีจริงๆขึ้นตื่นมาหน้านุ่มเลย อ่ะนี่นะคะ นี้ อืม เฮเว่นนะคะ โอเคหมดซีกนี้คือช่วงเช้าซีกนี้คือช่วงนอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงของโบนะคะแต่บางแต่ว่า ตอนตอนตอนเช้าตื่นมาเนี่ยโบก็ใช้ จริงๆมันใช้บ่อยๆนี่หมดแล้วด็อกเตอร์โอกุมะอันนี้ก็จะมีแบบน้องน้องส้มเขาแนะนำมาก่อนแล้วก็แบบหลายๆคนเขาก็เลยชอบโบก็เลยใช้แบบเอ้ยมันดีเหมือนกันนะมันมันจะเป็นสเปรย์ที่ฉีดแล้วมันแบบ มันซึมซึมของมันไปแล้วมันก็รู้สึกแบบหน้ามัน fresh สดชื่นเวลาร้อนๆมันมีขวดเล็กด้วยนะขวดเล็กอยู่ในกระเป๋ามันจะเป็นขวดแค่เนี้ยพกพาสะดวกแล้วก็แบบยิ่งไปอากาศร้อนๆข้างนอกอ่ะเราก็ไม่รู้ทำจะทำยังไงดีหาน้ำแล้วก็ใช้สเปรย์เนี่ยค่ะฉีดไปเลยค่ะแล้วหน้ามันจะรู้สึกแบบฟูเต็มแล้วแบบหลายๆคนชื่นชอบโบก็เลยแบบเฮ้ยอันเนี้ยดีแล้วเขาก็มีหลายๆรุ่นออกมานะ อืมอันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดขวดใหม่ อนูคือหัวฉีดเขาอนูดีนะยังไม่ได้เคยรีวิวใช่ไหม นะ มันจะกระจายอ่ะมันไม่ไม่ฉีดปุ้งแล้วเป็นน้ำหยดใหญ่ๆร่วงไงมันจะกระจายก็เลยแบบ เนี่ย ก็เลยสดชื่นแล้วเดี๋ยวมันก็ซึมไปไม่ต้องไปชุงไปเช็ดอะไรมันนะคะ และบางครั้งโบก็จะมาร์กหน้าด้วยโอคุมะของเขาเช่นกัน ไปไหนวะน่าจะอยู่ห้องนู้นอืมโบก็ใช้มาร์คปกมาร์กเนี่ยโบจะขี้เกียจใช้บางทีมันขี้ขี้เกียจอะแต่บางทีก็เฮ้ยหน้าวันนั้นอาจจะรู้สึกลอยๆเหนื่อยๆแล้วก็แบบเออมาร์กสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็เออเปิดมา เปิดมามาร์กปิดของโอกุมะเขาก็มีนะคะแล้วก็ โบก็เคยซื้อของที่ญี่ปุ่นของโคเซ่มั้งอืมอันนั้นก็ว่าใช้ดีเหมือนกันเดี๋ยววันหลังลองไปค้นมาร์กมารีวิวให้ดูเนาะว่าโบใช้มาร์กอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะนะ ทุกทีโบใช้แค่นี้โบก็เหนื่อยมากแล้ว โบก็ต้องการการพักแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการบำรุงผิวหน้าของโบนะคะไล่มาเลยตั้งแต่การ cleansing หน้านะคะหลังจากแต่งหน้ามานะคะจนถึงการล้างหน้าแล้วก็ การบำรุงผิวหน้าของโบนะคะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนค่ะก็ตอบคำถามหลายๆคนแล้วเนาะที่ถามว่าโบบำรุงผิวหน้ายังไงนะคะวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันให้ฟังกันแล้วเนาะว่าเราว่าโบมีการบำรุงผิวหน้ากันยังไงนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาตั้งแต่ตั้งนานนะคะบางทีก็ไร้สาระบ้างบางทีก็มีเสียงตอกเสาเข็มตู้นี่นั่นมานะคะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า บ้านโบไม่ค่อยสงบอ่ะบางทีมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โบไม่ค่อยทำรีวิวที่เป็นการพูดออกมาเพราะแบบพูดออกมาก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ค่ะแล้วก็ต้องหาเวลาที่เด็กๆไม่อยู่ด้วยเพราะว่าไม่งั้นก็จะเจียวจ้าวกันทั้งห้องมันก็เลยกลายเป็นแบบปกติ how to review โบจะเป็นลักษณะเป็นใบ้ เพราะโบต้องตัดเสียงออกขอโทษจริงๆด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังจะหาเวลารีวิวที่แบบว่างแบบนี้อีกนะคะแล้วจะได้มาพูดมาคุยกันเนอะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ